เนื้อทรายเป็นสัตว์ที่ทางสถานีวิจัยวนเกษตรตราดนำมาเลี้ยงในเชิงธุรกิจครับ ก็พบว่าเลี้ยงไม่ยากเนื้อนุ่มรสชาติอร่อยสำหรับท่านผู้ชมที่มีที่ว่างและสนใจที่จะเลี้ยงเนื้อทรายนะครับ ติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ
เวลาท่องเที่ยวเดินไพรสัตว์ป่าที่พบเห็นได้ง่ายก็เป็นพวกลิงค่างช้างป่าแล้วก็กวาง แต่วันนี้รู้เพื่อรวยไม่ได้พาท่านผู้ชมลุยป่านะครับ เพียงแต่มาที่สถานีวิจัยวนเกษตรตราดกัน มาเยี่ยมเยียนกันคราวนี้เขาก็จะมาบอกวิธีการเลี้ยงสัตว์ประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่าเนื้อทรายหรือกวางทรายกันครับ
สำหรับการเลี้ยงเนื้อทรายในสวนป่านะฮะก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดการพื้นที่ป่าไม้นะฮะให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่ก็ได้อนุญาต นะฮะให้เอกชนเนี่ยมามีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าได้ซึ่งเนื้อทรายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในยี่สิบเก้าชนิด ที่ทางกรมอุทยานได้อนุญาตนะฮะซึ่งเราต้องไปแจ้งให้กับทางกรมอุทยานได้ทราบนะครับสำหรับวัตถุประสงค์สำคัญในการเลี้ยงเนื้อทรายในสวนป่านี้นอกจากที่เราจะเห็นทั่วไปว่าจะเป็นการเลี้ยงนะฮะในฟาร์มทั่วๆไป เรากลับมามองว่าถ้าเรามีพื้นที่ป่าไม้อยู่เช่นป่าชุมชนหรือสวนป่าอยู่เนี่ยฮะแล้วก็เรามาเอากวางเนื้อทรายนี้มาเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะฮะของพื้นที่มากยิ่งขึ้น กวางทรายนี่มีคุณลักษณะเด่นประการหนึ่งก็คือว่าเป็นสัตว์ขนาดเล็กนะฮะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วท้องประมาณ แปดเดือนถึงเก้าเดือนก็เกิดลูกปีละครั้งนะฮะแล้วก็ อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือเนื้อเนื้อทรายเนี่ยเนื้อกวางทรายเนี่ย มีราคาที่ค่อนข้างดีคือประมาณสามร้อยบาทถึงสี่ร้อยบาทนะครับ นอกจากเราจะขายเนื้อทรายแล้วเนี่ยขายเนื้อแล้วเนี่ยเรายังสามารถขายพ่อพันธุ์แม่แม่พันธุ์ฮะให้กับคนสนใจทั่วไปได้อีกประการนึงคือเขากวางนะฮะคือสามารถตัดเป็นเข้าเครื่องยาเป็นสมุนไพรได้ซึ่งเป็นที่นิยมกันอยู่ทั่วไป นะครับ จากการศึกษาพบว่า โดยเฉลี่ยแล้วประมาณปีหนึ่งนะฮะกวางก็จะกินหญ้ากินพวกพืชอาหารสัตว์นี่ประมาณหนึ่งตัวประมาณเออ หนึ่งพัน กิโลแปดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลนะฮะ เนื้อทรายนะฮะคุณประโยชน์ทางโภชนาการสูงนะฮะโดยเฉพาะโปรตีนนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเนื้อทรายเนี่ยปลอดภัยนะจากสารพิษไม่เหมือนพวกเนื้อหมูเนื้อไก่นะฮะซึ่งมีการใช้ฮอร์โมนแต่ว่าเนื้อทรายเราสามารถเลี้ยงได้โดยใช้พืช โดยทั่วไปธรรมชาตินะฮะงั้นโอกาสที่จะมีสารพิษอยู่ในเนื้อนี่ก็ค่อนข้างน้อยหรืออาจจะแทบจะไม่มีเลยก็ได้ อีกประการหนึ่งที่สำคัญคือการเลี้ยงเนื้อทรายในสวนป่าเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่าเราจะต้องมี กำหนดจำนวนเนื้อทรายที่เหมาะสมต่อพื้นที่นะฮะว่าจะเลี้ยงกี่ตัวนะฮะที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ป่าไม้นะฮะเราอาจจะกำหนดรอบหมุนเวียนเช่นว่าห้าปีแรกเราเลี้ยงในพื้นที่หนึ่งไร่นะฮะอีกห้าปีต่อไปเราก็ย้ายไปเลี้ยงอีกที่หนึ่งเป็นรอบหมุนเวียนในการ ในการเลี้ยงเนื้อทรายเพื่อที่จะเพื่อที่จะให้ป่าที่อยู่ในพื้นที่เดิมเนี่ยได้มีการฟื้นฟูกลับมานะครับในภูมิภาคตะวันออกสวนป่าชนิดหนึ่งที่น่าสนใจที่จะน่าจะนำเนื้อทรายไปทดลองเลี้ยงคือผมคิดว่าเป็นสวนป่าไม้กฤษณานะฮะทั้งนี้เนื่องจากว่ากฤษณานะฮะเกิดขึ้นมาจากรอยแผลที่อยู่บนต้นไม้และกวางเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบเสียดสีต้นไม้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราสามารถเอาเนื้อทรายเนี่ยไปเลี้ยงในในสวนป่ากฤษณาเนี่ยแล้วให้ปล่อยให้กวางเนี่ยเสียดสีต้นไม้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เก็บกฤษณาที่ปรากฏอยู่บนต้นนะฮะก็จะเป็นผลพลอยได้ประการหนึ่งโดยเฉพาะในตะวันออกเนี่ยมีการปลูกกฤษณากันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรโดยเฉพาะในจังหวัดตราดนะฮะซึ่งรูปแบบนี้ยังไม่มีใครทดลองใช้นะฮะถ้าเกิดว่าในสวนป่ากฤษณาอายุสักห้าปีนะที่เริ่ม สามารถทำผลผลิตได้เนี่ยเรามีการทดลองเลี้ยงกวางทรายนะฮะไปเลี้ยงในสวนป่านอกจากจะได้กฤษณาแล้วเนี่ยเรายังได้เนื้อทรายนะฮะได้ผลผลิต จากสัตว์ด้วยก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับ ในส่วนของงานวิจัยตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า ผู้ใดท่านผู้ใดสนใจนะฮะอยากจะติดต่อมาศึกษาดูงานนะฮะก็ยินดีต้อนรับนะฮะที่สถานีวิจัย วนเกษตรตราดนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ แปด ห้า เจ็ด สองครับ
น่าสนใจนะครับสำหรับผู้ที่มีพื้นที่เปล่าๆไว้ก็ปลูกต้นไม้ไปเลี้ยงเนื้อทรายไปแล้วก็รวยกันไปใหญ่เลยล่ะครับ เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม้ดอกที่นักวิจัยใช้รังสีแกมมาเพื่อปรับปรุงพันธุ์คือเบญจมาศครับ ส่วนผู้โชคดีก็มีรายชื่อดังนี้ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าส่วนสำคัญที่สุดของระบบสนับสนุนการตัดสินใจเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นคืออะไรก ข้อมูล ข คอมพิวเตอร์ รีบโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามด่วนนะครับผู้โชคดีห้าท่านจากการโทรศัพท์และอีกหนึ่งท่านจากไปรษณียบัตรจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการทันทีครับ สนับสนุนของที่ระลึกโดยบริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระหลากหลายที่ได้ชมกันไปในวันนี้ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะอยากให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใดมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คิดค้นขึ้นเองและอยากนำเสนอในรายการมีข้อติชมหรือว่าต้องการเอกสารจากทางรายการนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยตามที่อยู่ที่ปรากฏขณะนี้หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับทางรายการยินดีที่จะค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่พร้อมกับสาระดีๆที่น่าสนใจแบบนี้ทุกวันเสาร์นะครับหกโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งทางททบห้าสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ใบคือพวกเรานี้เขียว ขจีและเกษตรทุกคน เขียวขจีและเกษตรทุกคน นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลู